สบายมาก
เนี่ยเมื่อกี้บอกเอาเรื่อง ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย
รายการต่อไปนี้เป็นบันทึกการเดินทางของวัยรุ่นตอนปลายท่านหนึ่ง อาจมีภาพ เสียง หรือภาษาที่จะทำให้คุณรู้สึกอยากเก็บกระเป๋า ผู้ชมที่วันลาหยุดหมดแล้ว โปรดหาข้ออ้างอื่น ๆ ในการเดินทาง
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดเขาวงพระจันทร์นะครับ กับภารกิจของวันนี้ก็คือ การขึ้นไป นมัสการรอยพระพุทธบาท บนยอดเขาวงพระจันทร์ ด้วยการเดินขึ้นบันไดไป สามพัน เจ็ดร้อย กับอีก เก้าสิบ ขั้น ซึ่งแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ มีผู้มาร่วมเดินด้วยกันกับผม
วันครับ
วันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าวันนี้เราสองคนจะ สามารถ ขึ้นไปนมัสการด้านบนเนี่ย เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาประมาณ เท่าไหร่วะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จากคำบอกเล่าของ คนที่เดินขึ้นไปแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงได้นะ เดี๋ยวติดตามกันว่าวันนี้ผมกับวันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ ลุย
ไป
เรากำลังจะเข้าสู่ เขตพื้นที่ที่จะ เริ่มนับขั้นที่หนึ่งกันนะครับ วันนี้เตรียมตัวมาเป็นยังไงบ้างครับวันครับ
เหนื่อย
เตรียมตัวมาเหนื่อย
โอกาสเป็นส่วนหนึ่งส่วนร่วมในการหล่อพระประธานเลยจากคุณโยม นะมีทั้งน้ำตาลสด มีทั้งไอศกรีมนะโยมนะมีทั้ง
ตอนนี้เรา เริ่มสตาร์ทจาก บันไดขั้นที่หนึ่ง มุ่งหน้าสู่บันไดที่ ขั้นที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็น ยอดเขาวงพระจันทร์นะครับ และด้านบนก็จะมี รอยพระพุทธบาท ที่จะให้ขึ้นไป กราบไหว้บูชานมัสการกันด้วยนะครับ คือตลอดทางที่เดินขึ้นก็จะมี ร้านค้า อยู่ตลอดทางนะครับ ให้ได้ หาซื้อเครื่องดื่ม บรรเทาความเหนื่อย ไปต่อ ผ่านมาแล้วเจ็ดร้อยขั้นนะครับเหลืออีก สามพันเก้าสิบ ขั้นจะถึง ประตูสวรรค์ ไปต่อ
จะเป็นลมไหม
หนึ่งพันขั้นผ่านไป เป็นไงบ้าง
สบายมาก
อย่าดมไหมครับ ไหวไหม ถ้าไหวพาผมไปด้วยนะ
อ่ะไปต่อ
ไปต่อ คือ ถึงแม้ว่า ทางเดินขึ้น จะเป็นขั้นบันไดอย่าง สวยงาม แล้วก็เดินง่ายมากๆนะครับ แต่ ไม่ได้หมายความว่า มันจะไม่เหนื่อยนะครับ ทางมันก็ชันเอาเรื่องนะ แต่ว่าเดินง่ายนั่นเอง ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย ไปต่อ ผ่านไป พันกับอีกห้าร้อยขั้นแล้วนะครับ ไปต่อ
จากต้นแล้วเรามาเกิน จากยอดว่ะ
ผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ที่ ขั้นที่ สองพัน แล้วนะครับ เหลืออีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ไปต่อ
ท่านบางคน เออ ผู้ทันนะบอกบอกผู้เลินนะ เออ
ฟิตฟิตโอ้โหฟิตฟิต
ตั้งบนเลยพี่เดี๋ยวผมสับขึ้นไปเลย
เมื่อกี้กูก็เจอแบกข้าวสามสิบโล
ตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบนาที เราเริ่มเดินกี่โมง ห้าโมงครึ่งก็ประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ เจอจุดพัก แวะพักมันทุกจุดอะนะประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วแวะพักมันทุกจุดเลยแล้วก็ ตอนนี้ผ่าน จำนวนขั้นบันไดมาแล้วประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ขั้นนะครับเหลืออีกประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ ขั้นก็จะถึง บนยอด ของเขาวงพระจันทร์ละ ไปต่อ
นี่แหละครับสู้ๆสู้ทุกคน
หายใจไม่ออกแล้ว
นี่ครับนิดเดียวพี่
รอกันเป็นทอด
ลองเพื่อน
เดี๋ยวผมลงมาผมก็ต้องบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อีกนิดเดียว
เดียวพี่
อีกนิดเดียวจะเป็นลมแล้ว คือ โชคดีอย่างหนึ่งที่ว่า ในทางขึ้นเนี่ยนอกจากจะเป็นขั้นบันไดที่ เดินง่ายแล้วเนี่ย ยังมีราวบันไดให้ได้ คอยพยุง ดึงตัวขึ้นไปด้วยนะครับก็ผ่อนแรงไปได้เยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังเหนื่อยอยู่นะ ไปต่อ
แค่นี้เองโอ้
ข้างหน้า โคตรชัน โอ้โห โคตรชัน เอาไงดีวัน ไปต่อป่ะ ไปต่อ ผ่านไป สามพัน ขั้นแล้วนะครับเหลืออีกเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น ไปต่อ
ไข่เค็มก็มีละ นะจ๊ะไข่เค็มซื้อขึ้นไปทานกับข้าวต้มบนยอดได้ค่ะฟองละสิบห้าบาทจ้า
หมายถึงบนยอดมีข้าวต้มเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คือหมายหมายถึงว่าข้างบนมีข้าวต้ม
ใช่ค่ะเข้าข้างบนมีโรงทานข้าวต้ม
เป็นโรงทานข้าวต้ม
เลี้ยงใช่
ข้าวข้าวขาวอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคนที่มาทำบุญบางบางคนก็แบกขึ้นไปเองพวกข้าวสารไปเลี้ยงข้าวต้มบางคนก็แบกไข่เค็มขึ้นไปแบกพวกหมูยอ
อ๋อ เป็นโรงทานอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะแต่แต่ถ้าเราขึ้นไม่ทันก็อาจจะหมดแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ๋อจะดีกว่าถ้าเรามีติดของเราขึ้นไปเองด้วย
ก็แล้วแต่คนชอบค่ะพี่ใช่บางคนก็แบบอ่ะซื้อไข่เค็มติดไปด้วยก็จะแบบก็จะทานได้อร่อยมากขึ้น
แล้วแต่คนชอบด้วย อ๋อ
แต่บางคนก็แบบอ่ะฉันทานฉันชอบแบบทานกับพวกผักอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่คนชอบ
อ่า อ่ะถ้างั้นผม
หมดแผงเหรอคะ
ไปทานข้างบนดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาไข่เค็มสามฟอง
<laughs> ได้ค่ะ
ครับ นี่ครับสี่สิบห้าบาทครับ พอดีพอดี
โอเค
ขอบคุณครับ
วิ่งอย่างนี้เลย
เห็นซุ้มประตูวัด ด้านบน แบบๆแล้วนะครับ ใกล้จะถึง ปลายทางแล้วไปต่อ ใกล้แล้วครับวัน วันวิ่งไปเลยดิ จากคำบอกเล่า ของร้านค้าที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้า เราเดินตามบันไดขึ้นมาเรื่อยๆ เดินขึ้นมา เรื่อยๆ จนกระทั่งเห็น ก้อนหินสีทอง ที่อยู่ ตรงกลาง ระหว่างบันไดขึ้นและลง อยู่ตรงกลางระหว่างราวจับ
ยังยังได้อยู่เลย
แสดงว่า เราใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีนะครับเราใช้เวลา จากบันไดขั้นที่หนึ่งเอาเข้ามาสิ เราใช้เวลาจากบันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเต็มนะครับขึ้นมาถึงบนยอดเขาวงพระจันทร์
คำอธิษฐานของท่านที่แรงและต้องเดิน
ไงบ้างครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เจอทุกร้าน เราแวะกันทุกร้าน ไงบ้างอะเป็นไงบ้าง
เรื่อย
เรื่อยๆ เอาความรู้สึกหน่อยเหนื่อยไหม
ๆหมดแรง
ใครอยากออกกำลังกายแล้วก็ทดสอบสมรรถภาพร่างกายของตัวเอง เชิญได้ที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็แค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นเองนะ ไปต่อ
โทษนะครับเบรกไม่อยู่นะครับ
Fuck with, now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see.